สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่กระท่อมสูงบ้านจะบกครับมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาขอโชคกับปู่งวดวันที่หนึ่งธันวาหกหกครับผมแต่ก่อนจะไปรับโชคบ่าวหน่องมีเลขเอามาให้เบิ่งครับเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ผู้ใดมักเลขชุดนี้ ก็ซื้อไว้นะครับเนาะซื้อไว้ถ้าถ้ารุ่น นะครับเนาะซื้อไว้ถ้ารุ่น หรือเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆนะครับเนาะบ่าวหนองมาบ่าวหนองก็เห็นเลขที่เพิ่นเขียนไว้ให้ใส่กระดาษไว้ให้บ่าวหนองก็เลยอยากเอาให้ ทุกคนได้เบิ่งให้ทุกคนได้เห็นงวดนี้เลขสิเป็นตัวใดงวดที่แล้ว บ่าวหนองบ่ได้มางวดหนึ่งเนาะ เลขมาออกครับออกตามหลัง งวดนั้นที่บ่าวหนองมาบ่าวหนองจุดธูปปู่ได้ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วก็ ไอ้ เลขเลขกระดานที่เพิ่นเขียนไว้ให้เพิ่นบอกว่าให้วิ่งเก้า งวดนั้นมันบ่ออกมันมาออกงวดถัดมา เก้าศูนย์ วิ่งเก้านะครับเนาะมื้อนี้ ก็มีตัวเลขให้เบิ่งอีกครับผมงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกครับผม เลขงามครับเลขงาม บ่าวหน่องเพิ่นเขียนไว้ทั้งสามโตแล้วก็สองโต แล้วก็เลขวิ่ง เพิ่นก็เขียนไว้ให้นำนะครับเนาะเลขวิ่งเพิ่นก็เขียนไว้ให้นำเลขกระท่อมสูงบ้านจบกหลวงปู่สวงงวดที่หนึ่งเดือนสิบสอง สองห้าหกหกครับผม ครับ เห็นชัดป่ะครับเดี๋ยวบ่าวหน่องขยับไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นชัดป่ะครับ นี่ครับ เพิ่นบอกว่าให้วิ่งหาครับ วิ่งห้า วิ่งห้าครับงวดนี้ วิ่งห้าแล้วเพิ่นเขียนเลขสามตัวไว้ให้ก็คือหนึ่งสองห้า หนึ่งสองห้า สองห้า สองหนึ่ง สองเจ็ด ศูนย์ห้า สองสองแล้วก็ หนึ่งเจ็ดครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจแล้วครับผม หนึ่งสองห้าครับสามตัวเน้นๆครับหนึ่งสองห้า วิ่งห้าครับผม วิ่งห้า มักบ่ครับ กันมักกัน ลอง พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดนี้วันที่หนึ่งธันวาคมหกหกครับผม มารับโชคไปนำกันบ่าวหนองได้ตัวเลขอีหยังบ่าวหนองก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง ขอโทษครับ <laughs> เป็นบาทครับเป็นบาท ครับหนึ่งสองห้า มักบ่ครับขันมัก เบิ่งแล้วก็จดไว้นะครับเด้อจดไว้ จดไว้ครับแล้วก็เอามาเบิ่งเปรียบเทียบ ว่า เลขมัน ถือใจเจ้าของบอแล้วก็เลขงวดนี้ เดี๋ยวเลขถูกสิเป็นตัวใด เลขเซียมซีสิเป็นตัวใดเดี๋ยวเราจังมาลุ้นกันนะครับเนาะงวดนี้เราก็มารับโชคไปนำกันคือเก่า เห็นแปลกตาบ่ครับด้านหลังบ่าวหน่องจะมีหลวงปู่สวงมาอีกองค์หนึ่งครับเป็นองค์นาง องค์สีทองครับด้านหลังก็จะเป็นสามองค์คือเก่าเนาะครับเนาะแล้วก็จะมีองค์มาใหม่อีกก็คือองค์สีทองครับ มาสี่เป็นสี่องค์ ทั้งหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น รูปนางโอ้ยรูปนอน ปางปางที่ปู่เพิ่นนอนนะครับเนาะจังไดงวดนี้ เฮาก็มารับโชคไปนำกันคือเก่าหลายคนก็ถามว่าบ่าวหน่องมื้อใดสิมากระท่อมสูงมื้อนี้บ่าวหน่องมาแล้วครับ บ่าวหน่องมาเอาโชคมาให้ทุกคนแล้วก็ หวังว่างวดนี้เฮาจะได้รับโชคไปนำกันคือเก่า ทั้งเลขบนและก็เลขล่างนะครับเนาะ ลองไอ้ผู้ใดเบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็ ขอพรปู่ไปนำ นะครับเนาะขอพรปู่ไปนำเพื่อจะให้ ปู่เพิ่นได้ดลบันดาลโชคลาภให้ทุกคนที่เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องนะครับเนาะอ่ะเบิ่งเลขอีกรอบนึงครับ นี่ครับ หนึ่งสองห้าครับหนึ่งสองห้า สองห้าเพิ่นแตกไว้ให้สองห้า สองหนึ่ง สองเจ็ด ศูนย์ห้า สองสองแล้วก็ หนึ่งเจ็ดครับผม วิ่งห้าครับผมวิ่งห้าแต่ว่าเพิ่นก็ว่า มาแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ มาแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมบ่แม่นล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า แสดงว่าเพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นเพิ่นจังกล้าเว้านะครับเนาะแต่งวดว่างหันเพิ่นบอกว่าวิ่งเก้า มันผัดมางวดถัดมาบัดนี้ งวดนั้นมันบ่มานะครับเนาะมันมาอีกงวดใหม่ นี่ครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่าวหน่องกันหาตัวเลขมาฝากให้ทุกคนได้เห็นให้ทุกคนได้ ชมกันนะครับเนาะอันนี้คือเลขกระท่อมสูงบ้านจะบกครับ เลขกระท่อมสูงบ้านจะบก เบิ่งไว้เป็นแนวทางครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะ จะได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ครับ จะได้ก็ขอให้ทุกคน จงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาเดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาไปเบิ่ง รูป หลวงปู่ครับเป็นรูปที่ค่อนข้างจะ หายากและก็หาเบิ่งได้ยากก็คือรูปหลวงปู่ตอนอยู่กระท่อมสูงครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง องค์ปู่นำกันแล้วก็ ไปไหว้ปู่นำกันอธิษฐานปู่ไปนำกันนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จ แต่ไปเบิ่งรูปปู่นำกัน หลายคนอาจจะยังบ่ทันเคยเห็นแต่ไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ องค์ปู่ มีทั้งหมดด้านหน้าจะมีอยู่สี่องค์ครับผม สี่องค์เนาะ เพิ่นเอามาใหม่องค์หนึ่งครับ เพิ่นเอามาใหม่องค์หนึ่ง แล้วก็ นี่องค์เก่านะครับเนาะแล้วก็ จะมีองค์นอน จะมีองค์นอนอยู่ด้านหลังเนาะครับเนาะ จะมีองค์นอนอยู่ด้านหลังนี่ครับ ปู่เพิ่นนั่งเอ้ยนอนยิ้มเบิ่งรูปครับผม นอนยิ้มเบิ่งรูป เบิ่งรูปวาวเบิ่งวาวครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งมีเลขบ่ มีเลขขึ้นบ่ เห็นบ่บ่น้องเห็นเลขดินี่ นี่ นี่ครับ เลขยัง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นเลขบ่ นี่ครับ นอนครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่งรูปครับ รูปที่หาเบิ่ง ยากครับ นี่คือรูปที่หลวงปู่สวงเพิ่นอยู่ กระท่อมสูงครับ นี่ครับ กระท่อมสูงบ้านจะบกนี่แหละครับ เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ หาเบิ่งยากได้รูปนี่ มันบ่แม่นว่าสิได้หาเบิ่งกันง่ายๆเด้ครับ หากันเบิ่งยากเด้ครับ เบิ่งยากครับเป็นภาพที่ หายากครับเป็นภาพที่หายากเนาะครับเนาะ เป็นภาพที่หายากนี่คือรูปปู่ที่อยู่กระท่อมครับ นี่ครับนี่วาว ปู่เพิ่นนอน นอนเบิ่งวาวครับ ปู่เพิ่นนอนเบิ่งวาวเนาะ ครับสาธุสาธุอ่ะ ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงมอบโชคให้ลูกหลานสุผู้สุคนเด้อปู่เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องผู้ใดได้เห็นปู่ให้เพิ่นได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จสาธุสาธุปู่เอ้ยให้ลูกหลานได้มีโชค สาธุสาธุก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา สวัสดีครับ